ทุกคนอย่าเพิ่งแซวเรื่องผม คือเอาจริงๆแบบแอบรู้สึกแบบว่าไม่ self เท่าไหร่
พี่ฟอสวยที่สุดแล้ว มีรูปตอนเซ็ตด้วยนะอยากเห็น
<laughs> นี่น่าจะเป็นแบบผมที่สั้นที่สุดในชีวิตนี้ ทุกคนเคยดูเธอกับฉันกับฉันปะถ้าทำอย่างเงี้ย ชื่อเหมือนมีไฝอย่างงี้ใช่ไหม แต่ถ้า ทัดหู ก็จะดูแบบว่า เบลขึ้นปะ <laughs> ก็ดูแบบเด็กเรียบร้อยขึ้น หรือเปล่า ไม่อยากทอดเสื้อผ้า <laughs> แสดงว่ามันจะแบบว่ามีสองลุควันไหนเราแต่งตัวแบบบอยๆใช่ไหมก็จะเอาผมออก แบบนี้ แต่ถ้าวันไหนที่เราแบบว่าอยากให้มันดูน่ารักขึ้น <laughs> แล้วก็จะ ทัดหู แบบนี้ หนูพอจะเป็นน้องใบฟอได้หรือยัง <laughs> อยากเป็นน้องใบฟอ
ฟอ
ที่ร้านเขาก็ใจดีนะ เหมือนแบบว่าเขาก็ค่อยๆแบบ ให้เลือกเอาอะไรอย่างเงี้ยว่าประมาณไหน ตอนแรกฟอเป็นคนแบบบอกเองว่าแบบว่าฟอเท่านี้ก่อน เท่านี้ค่ะ แล้วค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ สรุปคือมันขึ้นมาถึงนี่เลยหนูก็เลย คือแม่หนูอะสมัยตอนสาวๆใช่ไหม เขาตัดผมแบบนี้เลย แล้วหนูก็แบบแวบแรกที่หนูนึกขึ้นมาคือแบบหนูเหมือนแม่มากอะแม่หนูแบบเป็นทรงแบบนี้เลยแบบบอยๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบหนูคงเป็นลูกแบบหนูเป็นลูกแม่จริงๆสินะอะไรเงี้ย ความคิดแรกก็คือแบบอยากตัดผมใช่ไหม เพราะว่าถ้าตัดมาแล้วก็อาจจะดูแบบน่ารักขึ้นหรือเปล่า ไม่ค่ะตัดแล้วบอยกว่าเดิมก็เลยแบบ <laughs> เห็นไหม ดูแบบไม่เซลเลยอ่ะ